บริเวณด้านบน ดังนั้นก่อนใช้งานทุกครั้ง ให้คลี่สายเนี่ยให้หลวมที่สุด เวลาจะใส่ไงโดยการใช้นิ้วเขี่ยตรงแผ่นโลหะตรงนี้ เขี่ยแล้วค่อยๆดึงสาย มันจะออกได้ ถ้าเราไม่เขี่ยดึงไม่ได้นะครับ มันเป็นข้อล็อกของมันไงใช้นิ้วเขี่ยแผ่นโลหะแล้วดึงให้สุดทุกเส้น ถ้าเป็นชุดนี้มันจะมี5เส้น ใช้นิ้วเขี่ย ชื่ออะไรนะครับ
เดช เดชครับ ชื่อเดช
เด็ก
เดชเดช
เด็ก
อิทธิเดชนะครับ
เด็ก
อ่า
ปกติเด็กเวลาเขี่ยเด็กใช้นิ้วอะไรเขี่ยครับ
นิ้วชี้
โอ้
นิ้วโป้งนะครับ เมื่อเคลียร์สายทุกเส้น โอ้อันนี้สายมันขาดขอเปลี่ยนครับ ผมเป็นคนเตรียมอุปกรณ์เองนะเนี่ยแต่ตอนนั้นเมา เมื่อเคลียร์สายทุกเส้นเสร็จแล้ว วางหน้ากากลง เคลียร์เรื่องอุปกรณ์ต่างๆตัวนี้นะครับอากาศมีเท่าไหร่มันจะบอกบ่งชี้อยู่ที่บริเวณ
เกต
ที่อยู่ด้านล่างนะครับนะแต่ถ้าเรายังไม่เปิดวาล์วนะ อากาศมันจะอยู่ที่ศูนย์ การจะใช้งานดีอยากรู้ว่าอากาศเหลือเท่าไหร่ต้องเปิดวาล์วก่อนแต่ก่อนจะเปิดวาล์วตัวนี้คือตัว demand valve ที่เราจะส่งต่อเข้าไปหน้ากาก ให้เราทำการปิดเบรกเพราะถ้าเราเปิดวาล์ว แต่ยังไม่ปิดเบรกความหมายว่าอากาศมันจะ blow ออกไปทันทีเบรกคือตัวนี้ อยู่ด้านข้าง กดหนึ่งครั้ง ดัน เดี๋ยวผมจะแนะนำประกบทีละชุดแล้วกันเนาะหลังจากนั้นการเปิดวาล์วหมุนไปตามลูกศร เอาแค่ประมาณ 2-3 รอบ การปิดเหมือนกันปิดแค่พอตึงมืออันนี้เปิดนะเปิดพอประมาณ 2-3 รอบอากาศปล่อยไปแล้วแต่เราปิดเบรกไว้ใช่ไหม ก่อนจะใช้งานเหมือนเดิมครับเคลียร์สาย ไม่ว่าจะเป็นสายรั้งเอว สายรั้งบ่านะครับ ให้มันหลวมที่สุด ก่อนจะใช้งานที่เราดูในห้องพวกเราเห็นได้เลยว่า ตัววาล์วจะต้องอยู่ด้านล่างใช่ไหมดังนั้นก่อนใช้งานเวลาเราจะใช้ตั้งวาล์วขึ้นไปข้างบน เพราะเราต้องยกข้ามไงหรือมาสวมใส่นะครับการสวมใส่จะใส่อย่างนี้ก็ได้จะยกลักษณะข้ามเหนือศีรษะขึ้นมาก็ได้ นะ จะยกขึ้นมาข้ามเหนือศีรษะก็ได้จะสะพายแบบสะพายเป้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นนักดับเพลิงพวกเราคิดว่าเขาจะเลือกท่าไหน ยกข้ามหรือสะพายแบบเป้
ข้ามหัว
เขาจะช่วยการยกข้ามศีรษะเพราะอะไร
สะดวกกว่า
มันเท่
มันเท่
ครับพี่ไทย
มันเท่
แต่ก็ควรระวังนะ เมื่อจับตัว backpack แล้วมันจะมีที่จับอยู่นะ กรณียกข้ามเหนือศีรษะต้องให้ตัวสายอ่ะมันคล้องแขนตัวเองดูได้เองไงยกขึ้นมาครับข้ามเหนือศีรษะก่อน อย่าเพิ่งสวดลวดปล่อย ถ้าสวดลวดปล่อยปั๊บโอกาสที่หัวถังกระแทกพื้นมีไหม
มี
มีค่อยๆปล่อยลงข้างตัวแต่เมื่อปล่อยมาปั๊บเราสังเกตว่าตัวถังเนี่ยมันจะหน่วงน้ำหนักลงข้างล่างใช่ไหมมันไม่ทำให้เราไม่ทำงานไม่สะดวกแน่นอนนะครับให้เราจับตัวรั้งบ่าด้วยการจับลักษณะคว่ำมือเหมือนจะต่อยคนนะการรูด อย่ารูดไปข้างหน้าการรูดไปข้างหน้ามันจะติดไงดึงยากให้รูดแบบแนบลำตัวถ้าจะให้ง่ายใช้การโยกตัวนิดหนึ่งแล้วรูดสายลงมาให้มันกระชับ หลังจากนั้นสวม เข็มขัด ดึงให้พอดีถ้ามีอะไรระยงระยางอย่างที่บอกครับเก็บมันซะนะครับหลังจากนั้นหยิบแมสขึ้นมา เปิดแล้ว ตัวนั้นสายขาดเอาอีกตัวนึงครับที่จัดไว้ การสวมแมสจะสวมเองก็ได้แต่มันมีสายคล้องคอให้สวมสายคล้องคอก่อนเสร็จแล้วจับแมสสวมเข้ากับหัวของตัวเอง ก่อนจะสวมดูข้างในเหมือนเดิม
แมงงอด
แม่งงอด เสร็จแล้วจับหน้ากากสวมเข้ากับใบหน้าจัดให้พอดีกับใบหน้าของตัวเองหน้าตัวเองเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะจัดให้พอดีแต่เมื่อจัดพอดีเสร็จแล้วนะหนึ่งมือจับตัวหน้ากากไว้ก่อน คือให้มันอยู่กับที่เพราะถ้าเกิดเราปล่อยทั้งสองมือแล้วดึงสายเรามันจะเคลื่อนไงให้หนึ่งมือจับหน้ากากอีกหนึ่งมือจับสายด้านข้างดึงแนบหัวตัวเอง การดึงแนบหัวเนี่ยมันจะดึงง่าย แนะนำอย่าดึงสายด้านข้างถ้าดึงสายด้านข้างโอกาสสายขาดมีไหม
มี
มีแล้วโอกาสมันหลุดมีไหม
มี
เป๊ะมันจะตีเข้าหัวตัวเองครับให้ดึงแนบหัวเข้าไปหลังจากนั้นเปลี่ยนมือมาจับด้วยกันเหมือนเดิม จับอีกฝั่งหนึ่งเมื่อสองข้างล่างดึงเสร็จแล้ว ปล่อยสองมือเลยทีนี้จับสองเส้นบน ดึงแนบหัวเหมือนกันแล้วเหลือเส้นบนสุดจับ วิธีการเช็คว่าหน้ากากแน่นหรือไม่แน่น ให้ใช้มืออุดตรงบริเวณรูตรงข้างหน้าแล้วหายใจเข้าถ้าเราอุดแล้วหายใจปุ๊บถ้าหน้ากากมันกระชับหน้านั่นคือไม่มีรอยรั่วใส่แน่นแต่ถ้าเราอุดแล้วถ้าเกิดมันไม่แน่นเราจะรู้เองนะครับอากาศมันจะเข้านะใส่แบบนี้แล้วยังคงหายใจได้ปกตินะครับยังคงหายใจได้พูดได้ปกติ นะครับแต่ถ้าเราจะสวมต่อเข้ากับตัวอากาศหยิบตัวรังมันวาล์วขึ้นมาลักษณะคว่ำแล้วจับยัดดูถ้าเกิดหารูไม่เจอใช้นิ้วแหย่ ปกติใช้นิ้วอะไรแหย่ครับเด็กครับ นิ้วชี้เลยนะครับแหย่รูเข้าไปหารูแล้วเสียบเข้าไป เมื่อเราเสียบปุ๊บหายใจครับอากาศจะถูกปล่อยไปทันที หายใจออกก็ได้เพราะมันมีช่องอากาศออกอยู่ หายใจได้ปกติ เวลาหายใจนะครับให้หายใจลักษณะแบบนี้ มันเป็นการบริหารอากาศให้หายใจได้นาน อย่าสวดลวดหายใจแบบนี้ อันนี้เขาเรียกสวดลวดครับสวาปามครับแต่ถามว่าถ้ามันหายใจไม่สะดวกได้ไหมได้แต่กรณีถ้าเกิดอยู่ในอาคารนะถ้าเกิดเราหายใจไม่สะดวกอึดอัดหายใจไม่ออกเหมือนรู้สึกไม่ดีนะหรือมีควันมีอะไรเข้าไปในอากาศเข้าไปในหน้ากากให้กดด้านล่างครับ การกดตัวนี้มันจะโบลอากาศเข้าหน้าเราตลอดเวลาเลยเราจะหายใจได้สะดวกสบายแต่กดแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเด้อไม่ใช่เฮียกดมาเดี๋ยวแป๊บเดียวแม่งก็หมดแล้วไงนะครับหายใจได้ตลอดเวลาสามารถพูดคุยได้ปกตินะหายใจเข้าหายใจออกเป็นปกตินะครับ